สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าเขามองคุณเป็นคนแบบไหนในสายตาของเขานะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เป็น general reading นะ มาดูกันนะคะ เขามองคุณเป็นคนแบบไหน เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านความรู้สึก เป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็เวลาที่คุยกับคุณเขารับรู้ถึงพลังงานในความห่วงใย ความดูแลเอาใจใส่เขาได้เป็นอย่างดี เขามองว่าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือผู้คนแล้วก็
กินข้าวมา
มีการที่รักสัตว์ มีจิตใจเมตตานะ
ไปเรียกไปกินข้าวมา
และเขาก็รู้สึกว่าทุกวันนี้นะ การคุยกับคุณเนี่ยเหมือนคุยกับเพื่อน เขามีความรัก เขามีความใส่ใจคุณไม่แพ้คุณเลยนะ เพียงแต่ว่าตัวเขากับตัวคุณอาจจะมีวัยที่แตกต่างกัน และการแสดงออกในด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาอาจจะไม่กล้าที่แสดงออกได้มากขนาดนั้นนะคะ มันเป็นเพราะว่าเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ย ด้วยวัยแล้วก็อะไรหลายอย่างแตกต่างกัน นั่นน่าจะหมายถึงความพร้อมของเขาด้วย เขามองว่า คุณเป็นคนที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้ได้กับใครมาก่อน คุณเป็นคนที่ไม่ถือตัว แล้วก็มีความจริงใจ เหมือนกับได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเวลาคุยกับคุณน่ะ เขารู้สึกสบายใจมากเลยนะ เวลาคุยกับคุณน่ะ ทุกครั้งที่เวลาเขาเครียดหรือเขา มีเรื่องไม่สบายใจเนี่ย แล้วก็บางครั้งเขามองว่าคุณน่ะน่าจะมีความหลังในอดีตอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เรื่องผิดหวังเสียใจมากๆ ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรืออะไร แต่เขาอาจจะมองว่าคุณน่ะน่าจะผิดหวังเสียใจอะไรรุนแรงมากๆอะ การเสียบุคคลที่รักไปมากๆอย่างเงี้ย แล้วเขาอะชอบในสิ่งที่คุณปฏิบัติไม่ว่าการจะนั่งสมาธิหรือการที่คุณชอบบำเพ็ญ ในด้านภาวนาอย่างเงี้ย เขาอาจจะชอบในแบบเดียวกับคุณด้วยก็ได้นะ เนี่ยการทำบุญทำทาน ชอบปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะคะ เขาชอบเวลาคุณโมโห เวลาที่เขาแหย่คุณแล้วคุณมีอารมณ์โกรธหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะดูว่าคุณน่ะ จะควบคุมอารมณ์ได้ขนาดไหน ซึ่งหลายต่อหลายครั้งเขาก็โดนดีจากคุณมาหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่หยุด เพราะเขาอยากที่จะแหย่ เขาอยากที่จะ ยั่วอารมณ์คุณ ดูว่าคุณน่ะจะคอนโทรลความรู้สึกได้ขนาดไหนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเขามองว่า คุณน่ะเป็นคนที่น่าจะโดนทำร้ายทางด้านจิตใจมา เขามองได้ขนาดนั้นเลยอะ เขาเลยมีความรู้สึกว่า เขาอยากที่จะทำชีวิตของเขาให้ดี นั่นหมายถึง เขาอยากที่จะมีฐานะการเงินการงานที่ดีและมั่นคง นั่นแสดงว่าเขาคิดกับคุณอะไปถึงขั้นค่อนข้างเยอะ เพราะอะไรอะ นี่ไง ถ้าแต่ก่อนเนี้ยเขามองว่าถ้าคุณเคยผิดหวังหรือเสียใจอะไรมา เขาอยากที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาไม่อยากที่จะให้คุณจะต้องเสียใจ อยากให้คุณได้มีความสุข อะไรที่คุณไม่ได้รับ อะไรที่คุณถูกทำร้าย ไม่ว่าจะจากใครหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้รับจากเขา เขาอยากที่จะช่วยเหลือคุณ เขาอยากที่จะปลดล็อกจิตใจคุณให้ได้ออกมาจากณจุดนั้น เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาด คุณรับรู้ในทุกๆอย่างทุกเรื่องราว แล้วคุณก็ปรับ balance ชีวิตได้ดี เขา มองว่าตัวคุณเนี่ยเจอแต่ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ หรือคุณอาจจะเคยเล่าให้เขาฟังจนเขารู้สึกว่าคุณก็เหมือนบัวที่พ้นน้ำแล้วอย่างเงี้ย สามารถยืนหยัดได้ในสิ่งที่ไม่โอเค แล้วก็พยายาม ที่จะไม่ระเบิดอารมณ์ออกมา หรือไม่ทำอะไร ที่มันผิด หรือทำอะไรที่เหนือการ control นั่นแสดงว่า เขาเห็นคุณมาโดยตลอด เขาส่องมองคุณ คนที่มาดู random ในครั้งนี้ น่าจะเมื่อในอดีตถูกคนทำร้ายทิ่มแทงข้างหลัง โดนหลายเรื่องหลายราว คุณบางครั้งเนี่ยคิดว่ามิตรภาพ มีจริง ก็คือมันก็มีในบางครั้งที่คุณไปคบกับใครแต่ส่วนมาก คุณจะโดนแต่เงามืด นั่นก็คือคนไม่จริงใจกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าแบบนั้น เพราะตัวคุณบริสุทธิ์มาก คือหมายถึงคุณคบกับใครคุณก็มีแต่ความจริงจังและจริงใจเนี่ย และเขาก็รู้ด้วยว่า คุณน่ะนะ คิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ตัวคุณน่ะจะต้องกลับมาฟื้นฟูจิตใจได้ หรือว่าต้องกลับมามีความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง หรืออีกกรณีหนึ่งเขากำลังคิดว่า เขาอยากที่จะ เข้ามาเรียนรู้ตัวคุณอีกครั้งหนึ่งจากวันที่คุณและเขาได้ห่างหายกันไปนะ ทุกวันนี้เขาคิดว่าเขาอยากที่จะมาง้อคุณ หรืออะไรที่เขาเคยทำผิดพลาดไว้กับคุณ หรือความสัมพันธ์นี้มีการไม่เข้าใจอะไรกันเนี่ย เขาจะมาปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะตอนนี้เขารู้ว่าคุณน่ะไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณน่ะมุ่งไปแต่การโฟกัสในด้านการทำมาหากินของคุณ แล้ว เขาก็พร้อมแล้วแหละที่จะหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณ ที่ผ่านมาเขาก็อาจจะไม่พร้อม แล้วก็รู้สึกผิดเสมอที่ทำให้คุณจะต้องโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาแบบนี้ เขาไม่ได้ตั้งใจเลย เพราะชีวิตของเขาเลือกไม่ได้ เขาจะต้องเลือกความอยู่รอดของเขาก่อนเนี่ย เขากลัวว่า คุณอาจจะมองเขาในแง่ลบไปแล้วก็ได้ แต่สิ่งที่จะบอกนั่นก็คือ เขายังไม่ลืมนะ ใบหน้าของคุณเรียวหน้าของคุณ การยิ้มความสดใสของคุณ ที่มีให้กับเขาอ่ะ มันคือความจริงใจ มันคือความรักที่บริสุทธิ์ คุณเป็นคนที่เขา ไม่เคยเลยอ่ะที่จะลืมได้ และเขาก็อยากได้ความรักจากคุณด้วยเช่นกัน ที่ผ่านมาเขาไม่ได้คิดจะปฏิเสธ เขาอยากให้คุณได้มีความสุขอยู่ในแบบของคุณก่อน จนรอเพื่อให้ตัวเขาพร้อมกว่านี้ แล้วเขาจะมาให้ความรักกับคุณได้ในเต็มรูปแบบ หมายถึงจะไม่ให้คุณต้องผิดหวังหรือเสียใจอีกครั้งหนึ่งเลย เพราะที่ผ่านมา เขามองว่าตัวคุณอาจจะถูกคนหลอกลวง พูดจาไม่จริงใจใส่ หรือต้องการอยากได้เพียงความสัมพันธ์หรือผลประโยชน์ จึงทำให้คุณผิดหวัง ถึงตัวเขาจะมีไม่มาก แต่เขารู้ว่าคุณเป็นคนดีไม่ได้มองด้านความรักความสัมพันธ์เพียงแต่เรื่องเงิน เรื่องทองคุณไม่ได้คิดแต่คุณเข้ามาคุณรู้ตัวไหมว่าเขามองว่าคุณ มาเยียวยาจิตใจเขาได้ แล้วเขาก็อยากที่จะตอบแทนคุณด้วยการเยียวยาจิตใจคุณด้วยเช่นกัน เพราะเขารู้ว่าคุณ น่าจะผิดหวังเสียใจมามากนะ นับตั้งแต่นี้เขาจะ control ความรู้สึกตัวเองให้เกิดความ balance คือไม่ใช่ผีบ้าแบบแต่ก่อน เขาอยากเป็นเนื้อคู่กับคุณ หรือเขามั่นใจว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขามีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลด้วย เขาอยากให้คุณเป็นเนื้อคู่ของเขา เขามองคุณแบบนั้น เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีกฎระเบียบกับชีวิตค่อนข้างมาก คุณจะไม่ทำอะไรผิดระเบียบ ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างมันจะถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องคุณจะไม่ทำ คุณเป็นแม่ที่ดีของลูกได้ คุณสามารถเป็นภรรยาที่ดีของเขาได้ เขามองว่าคุณมีพลังงานของความเป็นแม่ แล้วเขาก็อยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อ เพราะว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนอกจากคุณนะคะ นับตั้งแต่นี้ไปเนี่ยนะ คุณที่เคยเสียใจเมื่อในอดีต อะไรต่างๆเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เขาจะกลับมาในลักษณะมอบความรักที่ดีให้กับคุณ มีความจริงจังให้กับคุณ ที่ผ่านมาเขาก็จริงจังนั่นแหละ แต่เขารอเพียงโอกาสและจังหวะที่ดีของชีวิตเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ใกล้ที่จะถึงแล้ว คุณเป็นแสงสว่างให้กับเขา คุณได้นำทางอะไรให้เขาหลายอย่าง เท่ากับการที่คุณเข้าไปในชีวิตเขา เขามองว่าคุณมาสร้างอะไรหลายอย่างทำให้เขาอยากมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าในแต่ก่อน ซึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่ยังไง การทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นอยู่คนเดียวแบบสบายสบาย แต่สุดท้าย เขาก็ยังต้องการความรักความสัมพันธ์คุณเข้ามาให้เขาได้เรียนรู้ เข้ามาเพื่อให้เขาได้ปลดล็อกหัวใจอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน เขามั่นใจแบบนั้น คุณจะเป็นฝ่ายที่ได้ความรักแล้วนะ ต่อไปคุณจะเป็นฝ่ายได้เลือกแล้ว เขาคิดว่าคุณเกิดมา เพราะว่า คุณและเขามีศีลเสมอกัน จึงได้มีโอกาสได้มาพบมาเจอกัน คนที่ศีลเสมอกันเท่านั้นที่จะเข้าไปในความสัมพันธ์ของคุณได้ เขาให้เกียรติคุณมาก และเขาก็ไม่คิดที่จะทำอะไรผิด ไม่คิดจะทำอะไรที่นอกลู่นอกทาง เพราะว่าเขารู้ว่าคุณน่ะเกลียดกับสิ่งสิ่งนี้มาก และเขาเองก็ไม่ชอบ เขาไม่ชอบเลยเรื่องรักสามเศร้า เขาจะเป็นผู้นำชีวิตคุณได้ดี และเขาก็มองว่าคุณก็จะเป็นคนที่เดินตามเขาได้ดี หรือคุณจะเป็นผู้นำก็ได้ เขามองเห็นถึงศักยภาพของคุณว่าคุณสามารถที่จะดูแลเขาได้ด้วย ในลักษณะที่ว่าสลับกัน คนหนึ่งเป็นพ่อ คนหนึ่งเป็นแม่อย่างนี้ก็ได้นะ มีลูกที่น่ารักร่วมกัน เขาปรารถนาในสิ่งสิ่งนั้น เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวเขาในอดีตจะเป็นคนที่บางครั้งเอาแต่ใจหรืออะไรก็เถอะ ในวันที่เขามาพบคุณน่ะ เขารู้ได้เลยว่าเขาได้พบเจอสิ่งที่ดีแล้ว เขาได้พบเจอคนที่ใช่แล้ว เขาได้พบเจอความรักที่ดีที่เขาปรารถนา นางฟ้ามาบอก อาศัยความเชื่อใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะ control ไปในรูปแบบนั้น เพราะคุณกับเขาเป็น True Love หรือเป็นรักแท้ รักแท้นะคะ ที่มาเจอกัน ก็ขอให้สมหวังสมปรารถนากันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดี วันที่ 7 เดือน 7 นะคะ ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับกันและกันนะคะ ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ มีผลิตภัณฑ์เทียนหอมน้ำปรุงจัดจำหน่าย แล้วก็โปรการดูดวงก็มีใต้ description ด้านล่าง ตอนนี้แพนก็สอนดูดวงด้วยนะคะ คลิปเก่าๆก็ดูได้นะคะ ยังมีความแม่นความขลังอยู่นะคะ มีฝากช่อง TikTok ไว้ 2 ช่องก็คือ Winnie94Tarot แล้วก็แพนเลิฟทาโร่นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้มาอยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง รับไอแดด รับแสงสีเขียวๆกันบ้างนะคะ สดชื่นสดชื่น วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย